สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ วันนี้นะครับจะพาไปดูการปลูกมันสำปะหลังครับห้วยบง เก้าสิบ นะครับ เป็นแปลงของน้องชายนะครับ กับน้องสะใภ้นะ ของเขาเองนะครับนี่ก็มีเวลา ก็มาทำนะครับ ทีมงานนะครับพยายามครับน้องนัสนะครับน้องนัส ลุงคุณเราไปใส่บุบุรุษมาเลยนะครับ เสียง อาจารย์นั่นนะครับเพราะผมลงเสียงใหม่นะครับ แต่ว่า ตรงไหนที่เสียงรถรถไถมันจะดังนะครับ ผมอาจจะปล่อยเป็น sound on film นะครับนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามกันนะครับ จะบรรยายสลับกันไปนะครับเพราะเสียงมันดังครับ นะครับ เป็น ยกล่องโดย เอ็ม ยู เอ็ม ยู ห้าสิบห้า นะครับน้องรองมือนี้นะครับ เอ่อเป็นมันห้วยบงเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นแปลงที่มาจาก แปลงกู้นะครับมาขยายพันธุ์กันต่อนะครับ เพราะว่า ที่ดกติดใจหัวมันครับห้วยบงเก้าศูนย์เนี่ยนะครับ แต่ว่ามันชนิดนี้นะครับ ต้องต้องปล่อยให้เขาอายุเกินขวบก่อนนะมันจะได้หัวใหญ่เลยครับแป้งไหล นะครับ ห้วยบงเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นกันนิยมเอ่อระยองบ่ ระยองเจ็ดศูนย์ก็ดีหัวก็ดีพี่น้องป้อมป้อมใหญ่ๆถ้าจำบ่ผิดนะน้องออฟเราบอกว่า ซีเอ็มอาร์นะครับตระกูลซีเอ็มอาร์ นะถ้าจำบ่ผิดเด้อ นะครับน้องออฟทำเกษตรง่ายสไตล์วิรจักรเด้อ อัน นะครับ นะครับ แปลงนี้มันไม่ค่อยได้ ลงมาถ่ายทำเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมมาไม่ค่อยทันนะครับ ปกติเราก็จะปลูกอ้อยสลับกับมันนั่นแหละครับทีนี้ทีนี้น้องก็เลยลงมันไว้นะครับ ฟังคุณกับแม่ของเราเด็กพูนเป็นอ้อยเคยเคยเคยมาปลูกแล้วครับแปลงตรงข้ามรถไถโน่นนะครับยาวๆเป็นไร่อ้อยเด้อ นะครับ บ่ได้ปลูกมันปีนี้ปลูกอ้อย ฝั่งทางนี้ แต่ก่อนปลูกอ้อยนะครับ ก็ไถอ้อยต่อทิ้งนะครับ แล้วก็มาปลูกมันสลับกันด้วย นะครับเป็นของน้องชายนะครับ ภารกิจวันนี้ใช้ เอ็ม ยู นะครับ น้องรองนะครับปกติพี่ใหญ่ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์พัด นะครับเพราะว่าเขาจะใช้ในภารกิจไถดานะครับ ยกล่องห่างอยู่ได้พี่น้องได้เพราะว่า สี่ไฮตัว บียี่สิบเอ็ดเข้ามานะครับ แต่ว่ากับพอยกจริงๆก็ไม่ได้วิ่งเข้ามาหรอกครับเพราะว่ามันเนี่ยมันจะไม่เหมือนอ้อยนะ เพราะว่ารากรากที่มันหากินเนี่ยมันเยอะนะครับ พอมันเราไปไถเข้าไปเข้าไปไถในร่องบ่อยๆก็ก็ไม่ดีนะครับ มันบ่คืออ้อยเลยอ้อยนี่ทั้งใส่ปุ๋ยทั้งพ่นทั้งไถเบิดแล้วแต่ว่ามันเนี่ยไม่ได้นะครับขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนะครับ รับชมช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตร นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ยอดไลค์ได้พี่น้องไอ้ขอให้มันหอดหมื่นเลยเด้อพี่น้องไอ้ทะลุหมื่นไปนะนี่มันเจ็ดพัน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง sub แหละขอบคุณหลายๆครับเริ่มต้นจากที่ไม่มีอะไรนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นภารกิจปลูกมันเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกมัน ห้วยบงเก้าศูนย์นะครับเป็นพันธุ์ที่ขยายมาจาก แปลงของเจ้าของนั่นแหละครับ อ่าระยะหลัง ระยะห่างระหว่างร่องเนี่ยมันเมตรกว่าอยู่นะครับเมตรเมตรเมตรสามสิบเมตรยี่สิบอยู่ดอกพ่อให้รถไถหน่อยกับรถไถได้ พ่อได้ เพราะว่าน้องยังไงต้องใช้รถไถเข้ามาพรวนอยู่แล้วครับ แต่ว่าพรวนมันมันไถได้แค่ครั้งสองครั้งเองนะครับ อย่างที่บอกนั่นแหละเพราะมันไม่คือไห้อ้อยนะครับ เนาะเอาเบิ้งเบิ้งนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาซ้ำนี้เอาสั้นๆเด้อของมื้อนี้มันวันอาทิตย์คนเบิ่งบ่หลายดอก แต่ว่าก็ให้เบิ่งบ่ให้เหงากันนะครับ ติดตามได้อยู่ตลอดนะครับ กับช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรเนาะ เออ